สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะฮะ วันนี้ก็มาอยู่กับผมนาย MaNoTe เกมเมอร์นะครับ เราก็มาอยู่ในเกม Craft The World นะครับ ก็มาต่อเลยนะฮะ เว้นช่วงมาหลายวันผมจำไม่ได้ละว่าเล่นอะไรไปบ้างนะฮะ ไหนมาดูซิ เอามันมาดูหน่อยซิ เอามันมาดูหน่อย อ่า สิบสี่นาทีเวฟมาใช่ไหม ปรับความเร็ว เอ่อ ผมต้องทำอะไรวะ ตรงนี้เป็นหลุม โอเค ถ้างั้นก็มาตัดไม้ตรงนี้แล้วกันเนาะ ไม่รู้ว่าจะทำอะไรนะครับ ฆ่ามันให้หมดไก่เกยพวกนี้ เยี่ยม ฆ่าไอ้นี้ด้วย ฆ่าให้หมดครับ เราต้องฆ่าสัตว์ตัดชีวิตให้เรียบ ก็ผมลง Windows ใหม่อีกแล้วเนาะ ไปใช้ Windows สิบ แล้วไม่ค่อย ไม่ค่อยจะโดนใจนะครับ ก็เลยเปลี่ยนมาใช้ Windows เจ็ด เหมือนเดิม บึ๊บ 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 ตัด ตัดให้หมด ตัดให้หมด ไม้มีประโยชน์ครับ ในอนาคตมีประโยชน์แน่นอน สิบสอง นาทีเวฟมานะครับ บ้านเราก็ ผมว่ากับดักประตูสองชั้นนี้น่าจะโอเคละ แล้วก็เหวด้านนี้ก็น่าจะแจ่มแมว แจ่มจะแดมแจ่มว้าว นบัดนาว น่าโดนใจนะครับ เนาะ ที่จะทำต่อไปนี่คืออะไร อ๋อ เวลผมไม่ถึงเนาะ ผมยัง อ้าว วาร์ปหมด โอเค โอเค นี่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  วาร์ปหมด วาร์ปหมด อืม เนี่ย ตัดมาให้หมดครับ ขนมาให้หมด เอ่อ ตัดเสร็จก็ขน ขนเสร็จก็ตัด อ่ะ เดี๋ยวพูดอะไรวะ ลืม ตะกี้พูดเรื่องอะไรอยู่ วาร์ปหมดเลยกลับมาดูวาร์ป ช่างมันไม่เป็นไรแล้วกัน โอเค มาดูตาราง craft หน่อยนะฮะ ตอนนี้ต้องอันนี้เนาะ ต้องธนูปะ อ๋อ มีลูกธนูอยู่แล้ว สีแดง โอเค อัพคราฟลูกธนูด้วยแล้วกันเนาะ มันจะได้ ทำแม่งร้อยดอก อ้าว ไม่ถึงว่ะ ไม่ถึงว่ะ ถ้าไม่ถึงถ้างั้นก็ต้อง นี่แล้วกันอะ Archer Grove ใช้ ไม่เอาดิ ไม่คุ้มครับ ไม่คุ้ม ใช้แต่ได้ไหม Horn Spell นี้ไว้ทำอะไร This spell can drift อ๋อ เนี่ย เขาบอกเป่าแต่ปุ๊บ เออ ใช่ พื้นที่พิเศษนั้นจะกลายเป็นพื้นที่ในการต่อสู้นะครับ เอาไว้ใช้ตอนเวฟมาแล้วกัน โอเค เดี๋ยวก็ผ่านละ เก็บไปให้หมดครับ เก็บไปให้หมด ถ้ามาด้านนี้ล่ะ ไม่ค่อยมีอะไรน่าสนใจนะฮะ เราจะไม่ไป ถ้าไปด้านนี้ล่ะครับ ด้านนี้มีไก่ มีแกะ สิบนาทีเวฟมาเนาะ ยังโอเคอยู่ เราจะเจอผีสองตัว เพราะงั้นเราจะไม่ไปนะ ผีมันมาด้านนี้ไม่ได้อยู่แล้วเนาะ งั้นมานี่ มาจัดแกะดิ จัด จัดแมงทุกตัวที่มี จัดให้หมด อ้าว คลิกไม่โดนแกะ คลิกโดนอะไรไม่รู้ ไม่มีปัญหา คลิกจัดทีหลังก็ได้ ยิง ยิง สาม <laughs> ต้อง ต้อง ผมต้องเคลียร์พื้นที่ด้านบนให้มันแบบอยู่อาศัยได้อย่างสบายใจก่อนเนาะ เดี๋ยวดูเวฟนี้ว่า ถ้าเวฟนี้เนี่ยสามารถผ่านได้แบบง่ายๆสบายใจก็เออ เดี๋ยวเราจะเริ่มลง ลงใต้ดินนะครับ ลงไปเริ่มหาลงหาแร่เพิ่มนะครับ ดูข้างล่างยังไม่ได้เปิดแมปอะไรเลยเห็นไหม ยังไม่ได้ลงไปลึกมากมายเนาะ ซึ่งนั่นแหละครับ เล่นยากกว่าเดิมเยอะเลย แต่ก็ดีที่ตัวนี้ไม่บุกบ้านนะ ผมยังไม่เคยเล่นไปแบบไกลๆ ไม่แน่ถ้าไปไกลๆมันอาจจะตัดสินใจบุกเราก็ได้ อย่างตอนไอ้เล่นเล่นเวิลด์ธรรมดา มีกอบลินคอยบุกบ้านเนาะ ซึ่งผ่านใช้ได้เลย แต่ไอ้เผ่าน้อยๆนี้ไม่บุกบ้านเราก็ถือว่าโอเคครับ ถือว่าโอเคฮะ อ่ะ เปิดวาร์ปตรงนี้ สามนาทีพอไหมเนี่ย แค่เก็บกลับบ้านเนี่ย น่าจะพอนะ บึ๊บบึ๊บบึ๊บเหลืออีกอันนึง อีกคนนึงเดินมา ดูดบึ๊บ โอเค เยี่ยม อ่ะ กลับบ้านนี่ครับ ทุกคนครับ มายืนทำมะเขืออะไรครับ โอเค วาร์ปมาทำไมวะ โอเค งั้นมาด้านนี้ดีกว่าเนาะ มาทำลายตรงนี้นะฮะ เวทเหลือใช้ได้ เวลกำลังจะขึ้น งั้นวาร์ปเลย สามนาทีเวฟมา อ่ะขุดขุดขุดเท่าที่ขุดได้ อันนี้ไม่ต้องก็ได้มั้ง สามนาทีครับน่าจะทันนะน่าจะทัน โอเคมาตัดต้นมงต้นไม้ด้านนี้ให้หมดแล้วกันเนาะ สองต้นนี้ไม่ต้องครับเดี๋ยวมันจะ ของมันจะร่วงน้ำนะ คือตรงนี้เราไปไม่ได้เลยนะหินตรงนี้ก็เจาะไม่ได้นะครับน่าจะเป็นแบบออฟซิเดียมอะไรเงี้ยเนาะ เราไปด้านนู้นไม่ได้นะครับ สองนาทีสี่ห้าวิครับทันปะวะ ผมว่าให้คนแค่ไปนอนฟื้นเลือดจะดีกว่าไหมเนี่ย ไม่เป็นไรน่าจะทันครับน่าจะทัน เช้าแล้วได้ยินเสียงไก่ขันไหมทุกคน ปึ๊บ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  เร็ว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  เร็ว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  ไปนอนดีกว่าไปไปนอนให้หมดเลยไป ทุกคนเข้าบ้านนอน นอนนอนให้หมด โอเคทุกคนนอนเรียบร้อย คนที่เลือดเต็มก็จะลงมาทำงานเนาะ ไหนครับวาร์ปมาตรงไหนครับ โอเควาร์ปมาตรงนี้ เอ้าชิบหายแล้ว มาทุบมาทุบเดี๋ยวมันทุบบ้านเฮ้ยเร็ว โอ้ยถ้ามันทุบบ้านพังนี่ชิบหายเลยเนี่ย เฮ้ย บวกดีครับบวก ไปฆ่ามันฆ่ามันข้างนอกก็ได้ เฮ้ยอ้าวบ้านบ้านแตกสแลกขาดแล้ว ยังเหลือประตูอีกหนึ่งชั้นสู้มาให้ได้สู้มาให้ได้ สู้มาให้ได้พวกลุงลุง เฮ้ยไม่ทันว่ะแตกแน่เลยสู้ไม่ได้ว่ะ ไม่แต่ไอ้พวกผีที่มันสูงเกินสองบล็อกมันเข้ามาไม่ได้ไม่เป็นไรหรอก ไหวปะเนี่ย ไหวปะเนี่ย โอเค ไหวปะเนี่ยน่าจะไหวนะน่าจะไหว เฮ้ยมันเริ่มไหลเข้ามาว่ะ ขอให้เช้าก่อนเถอะ เอ้ยไม่ใช่ขออย่าเพิ่งเช้าเถอะขอฆ่าพวกมันให้หมดก่อน บึ๊บบึ๊บบึ๊บ เป็นไงเป็นไง เรียบร้อยว่ะ เรียบร้อยว่ะเอ๊ะ เรียบร้อย เรียบร้อยครับ สบาย ไปนอนเลย ใครเลือดน้อยไปนอน ไปนอน ไปนอน แล้วพอ พอตัวไหนเลือดเต็มเนี่ย มันก็จะออกไปทำงงทำงานของมันเองเนาะ โดยที่เราไม่ต้องสั่งมัน โอเค อาหาร จัดเต็มครับ จัดเต็ม โอ้โห คุณ โอ้โห เดินข้าม แบบ อ๋อ กลายเป็นน้ำแล้วครับ กลายเป็นน้ำแล้ว ก็ถ้าตรงนี้มีน้ำแล้วก็เก็บไม่ได้อยู่ดีเนาะ แม่ง มันจะดูโหดร้ายเกินไป โอเค ส่วนใหญ่เลือดเต็มแล้วเนาะ โอเคครับ ไม่น่าจะมีปัญหาละ มาเก็บของต่อเลย ด้านนี้ไม่มีของให้เก็บแล้วนี่หว่า งั้นก็ไปด้านนี้ โอเค ตะลุยบนบกให้เรียบร้อยก่อน แล้วในน้ำเดี๋ยวค่อยไปตะลุยไม่ใช่ ใต้ดินค่อยไปตะลุยทีหลังนะครับ ไปตะลุยทำไมในน้ำบ้าหรือเปล่า ฆ่ามัน ฆ่ามัน เอาฆ่าเสร็จแล้วเหรอ เร็วจุง โอเคครับ ตัดไม้ครับ คุณลุงทั้งหลาย ไม้คือสิ่งสำคัญครับ นี่ครับ ใบไม้เพียบเลยฮะ เดี๋ยวลงมาเอาใบไม้ด้วย อ่า ตัดไป เดี๋ยวนะ รู้สึกมีคนหนึ่งไม่มีอาวุธ นี่ไง เอานี้ไป เอาขวานไป เอาอาวุธที่เจ๋งที่สุดไป มีชุด เอ้ย มีชุดให้ด้วยว่ะ โบ๊ะเข้าไป ไม่มีของใส่ละ โอเคนะ ทุกคนน่าจะ สบายดี ยังไม่ต้องใส่ชุดเกราะมากมาย เพราะเรายังขาดชุดเกราะไม่ได้ เออ ก้อนนี้ออกครับ เดี๋ยวเราจะดำดิ่งลงไปตัดใบไม้นะฮะ ตัดครับ ตัดให้หมด ใบไม้ฟรีทั้งนั้น ตัดครับ ตัด อืม ใครครับของทำงานก็ครับไป ใครอยากตัดมงตัดไม้ก็มานี่ อืม รู้สึกทำไมมันทำงานกันไม่ค่อยไม่ครบคนวะ อ๋อ เขาคราฟของอยู่ ตะกี้เห็นแวบๆธนู โอ้ ร้อยกว่าลูกเลยเหรอ บางทีผมก็กดเพลินมือไปเนาะ สนุกมือไปหน่อย ตัดครับ ตัดให้หมดครับ อ่ะ เพิ่มเวลาให้ตรงนี้ เผื่อเวลาในการไปขนคงขนของ เสร็จแล้วก็จะได้ลงมาขุดแร่ต่อ โอเค อันนี้ไปขน รึบ ไม่หมด หมด เยี่ยม เปิดวาร์ปนี่เลยครับ หนึ่งวาร์ป แล้วก็ขุด ขุดไป ขุดไป ขุดไปเลย เออเออ ขุดดีครับ ขุดดีครับ ขุดครับ ขุดครับ เอ๊ะ ขึ้นไปข้างบนทำไมนะ กลับบ้านเหรอ เออ ดีเว้ย ไปใช้วาร์ปบน อืม เอ้ย ไอ้ pickaxe ดีก็ขุด ขุดดินธรรมดาได้เร็วมากเลยเนาะ แป๊บเดียว แป๊บเดียวร่วง แป๊บเดียวร่วงเลยอะ อ่ะ ตรงนี้หนึ่งก้อน เฮ้ย ข้างล่างมีอะไรอะ เดี๋ยว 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 เอางี้ดีกว่า ขุดดิ่งลงไปเลยอันตรายเนาะ โอเค มานาเรามีเยอะละ เดี๋ยวเปิด เปิดวาร์ปแม่มตรงนี้แหละ อ่ะ มาเลยครับ มาเลยครับ มาเลย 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 ลงมาเลย ลงมาเลย อุ้ย ข้างล่างเป็นห้องว่ะ ห้องสมบัติว่ะ แต่อย่าเพิ่งเข้าไปนะครับ คนแคร์เราอาจจะยังไม่พร้อมเนาะ ไม่รู้ว่ามันจะมีแมงโอมมันลึกกึกกึ๋ยอยู่ข้างในหรือเปล่า ขุดดีเร็วๆ พวกเองเนี่ยมันเสียเวลาจริงๆเลย เฮ้ย บ้านพัง อ้าว ตีดิครับ มีคนมาบุกบ้าน เออ ตีดิครับ นั่นแหละ ได้ทั้งมันทั้งเนื้อทั้งหนังไปใช้งาน สุดยอด ขุดไป ขุดไป เดี๋ยวเดี๋ยวผมว่าขุดด้านนี้ด้วยดีกว่า จะได้เดินไปดูหน่อยว่าตรงนู้นมันมีอะไรมั่ง เออ ผมกำลังไม่มีสตินะครับ ผมกำลังไม่มีสติ กำลังคิดนู่นคิดนี่ไปเรื่อยอยู่ เอ็งจะไปไหนวะนะ ช่างมันครับ มันอยากเดินก็ให้มันเดินครับ โอเค วางนี่ ขุด ขุดต่อครับ ขุดต่อ อย่าหยุด อย่าหยุด พวกเองต้องขุดต่อไป ท็อตปักนี่ เพื่อขุดนี่ ขุดนี่ ปึ๊บปึ๊บ แล้วก็นะ บันไดแปะ ขุดนี่ ขุดนี่ เพื่อลุยไปฆ่ามัน โอ้ ตรงนี้มีเหล็กอยู่อีก อันเจอบัทัก ขุดเนี่ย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 ขุดเนี่ย ขุด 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 เออ เยี่ยม โห ฐานเพียบเลย ขุดไปครับ ขุดไปครับ อืม สนุกสนาน ตะกี้เห็นอะไรแวบๆ ไปไหนอะ เฮ้ย วาร์ปจะหมด เฮ้ย จึ๊บ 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 เปิดยาวๆเลย นี่ โอ้ย เพียบ เพียบเลยครับ โอ้ ทั้งถ่านทั้งเหล็กเพียบเลย เดี๋ยว เดี๋ยวค่อยลงข้างล่าง ขึ้นข้างบนก่อน ขึ้นข้างบนก่อน กำลังงก กำลังงก เอ่อ อันนี้ไม่ต้องขุด ขุดนี่ นี่ นี่ อ่ะ แต่ตรงนี้ขุดไม่ได้ ต้องแปะบันได โอเค ปักท็อตหน่อย ขุดนี่ โอ้ ข้างบนเพียบเลย ขอคราฟบันไดเพิ่มหน่อยนะครับ โบ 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 โอเค ต้องแปะบันไดก่อนครับ ไม่งั้นทำอะไรไม่ได้ โอเค ขุดได้ละ แปะบันไดเข้าไป ด้านนี้ ด้านนี้ยังไม่หมดเลย นี่ไง ขุดขุด โอ้โห ด้านบนมีอีกอะ ขุดครับ ขุดเลย ขุดเลย ขุดนี้ออกด้วย ขุดนี้ออกก่อน แล้วก็แปะบันได แล้วก็มาขุด แปะบันได อะไรอะ อ๋อ ผ่าน ข้ามลูกธนูจนผ่านเนาะ โอเค มาถึงตรงกับดักนะครับ กับดัก จริงไม่ค่อยอยากคราฟอะ เพราะว่าแบบเหล็กมันจะคุ้มกว่า ผมคราฟไอ้ที่มันเหยียบแล้วหายไปดีกว่า นี่ดีกว่าไหม นี่ทำอะไรได้ รั้วนะครับ ไม่แจ่มเลย ไอ้ที่มันมี damage หน่อยดิ นี่ไง damage against monster กรงนี่ก็ไม่ ไม่ค่อยจะแจ่มเท่าไหร่เนาะ ใช้เชือกด้วย นี้ใช้ไม้อย่างเดียว แต่จริงมันก็ต้องคราฟหลายอย่างเนาะ เพราะเพื่อให้มันผ่านอ่ะ ครับอันเดียวได้ไหมให้ผ่านเลยได้ไหม ผมไม่อยากคราฟกรงอ่ะ รู้สึกมันไม่คุ้มอ่ะ ผ่านละ ผ่านอันนี้แล้ว อ้าว นี่ได้นั่งร้านแล้วครับ ต้องใช้ไม้อันนี้ด้วย เอ่อ โอ้ย หยิบไม่ได้ ปึ๊บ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  เอาเยอะๆเลย เยอะๆ ยี่สิบ ยี่สิบแล้ว ยี่สิบ เอ่อ แทร็ปนี้ ไม่ได้ต้องการเท่าไหร่นะ อืม เอาดีไหม เอาหน่อยแล้วกันเนาะ เอาหน่อยแล้วกันครับ โอ้ย ไหนวะ แท็บ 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 นี่ โอ้ เยอะเหมือนกันเนี่ย อันนี้ไว้ดักสัตว์นะครับ เดี๋ยวไว้ทำ เรียกว่าอะไรอะ ไว้เลี้ยงสัตว์อะ เอา หายไปไหนอะ แท็บ นี่ เหล็กใส่ นี่ใส่ เอาเชือกใส่สองเส้น เอาใบไม้ แล้วก็ไม้ใส่สี่ท่อน บึ๊บ กุญแจหมดแล้ว <laughs> แล้วตูจะคราฟอะไรอีกเนี่ย หลังคาเหรอ อ่ะ หลังคาก็ได้อะ น้ำมา ขี้โคลนมา ถ่านมา โอเค แค่นี้แหละครับ แล้วก็รอให้เขาคราฟเสร็จเนาะ เออ ขุดดี ขุด ขุด ขุดดีครับ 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 ขุด ตรงนี้เป็นไงมั่ง ตรงนี้ขุดไม่ได้ ไม่เป็นไร เหลือนิดหน่อยก็ไม่เป็นไร เราเริ่มไปเอาของที่ไกลเกินเอื้อมแล้วเนี่ย เฮ้ย ใครบุกวะ อ๋อ ขุดปุ๊บ ปุ๊บ ปุ๊บ เวลายังเหลือเนาะ โอเค เรียบร้อย ขุดนี่ อ่ะ ขุดรอเลย สองอันเลย ให้มันทำงานหลายอย่างพร้อมกันนี่ก็งงนะบางที โอเค ปักท็อตด้วยอะ จะได้ไม่มืด นี่ มีซ่อนอยู่ข้างในด้วย วาร์ปจะหมดแล้ว เปิดวาร์ปตรงนี้เพิ่มเลย มาขึ้นมาข้างบนพวกเอง ทำไมไม่ได้อะ งั้นขุดตรงนี้ จะได้ขุดตรงนี้ได้ บึ๊บ นี่ไง ขุดนี่ไง หมดแล้วเนาะ เออ เยี่ยม แล้วก็ขุดขึ้นไป ทำไมเราไต่ขึ้นจากข้างล่างวะแทนที่จะมาจากข้างบน นะครับ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรตลอดอะ จริงๆเป็นนะ มันขุดยากนะครับ ขึ้นมันจะเสียเวลาในการวางแผนว่าจะขึ้นยังไงอย่างเงี้ยเนาะ เอา ไม่จะขุดไม่ได้อะขุดนี่ไง วางอันนี้อันหนึ่งดิ เราจะได้ขุดอันนี้ด้วย โอเค ตรงนี้ขุดเลย ขุดได้แล้ว ไม่ต้องวางดิ เรามีนั่งร้านนี่ว่า เรามีนั่งร้านแล้ว ไหนอะนั่งร้านตู โอ้ ยัง ยังคราฟไม่ครบนะครับ แต่ว่ามีขนาดนี้ก็โอเคละ ขุดเลย ขุดเลย หนึ่งนาทีเหรอ ไม่เป็นไร เพิ่มให้ มานาเยอะ ขุด บึ๊บ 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 เยี่ยม ขุดเลยครับ ขุดเลยฮะ เอาให้หมด เอาให้หมด อืม ไก่ขัน บึบ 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 ขุดมา ขุดมา คนแค่ทั้งหลาย พวกเองเนี่ย พวกเองต้องขยันเพื่อข้านะ เข้าใจไหม ถ้าเองไม่ขยันนะก็นะ ปึ๊ส โอเค แล้วก็มาเอาถ่านด้านนี้ครับ ด้านบนเราหมดธุระแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาเก็บคืนมายัง เก็บคืนแล้วเนาะ ขุดตรงนี้ครับ ขุดตรงนี้ อ่า เสร็จปุ๊บ ได้เวลาทำอันนี้ อืม มัน Craft The World นี่มันเซ็งตรงมันต้องผ่านทุกอย่างนี่แหละเนาะ พอมันต้องผ่านทุกอย่างเนี่ย มันก็จะลำบากครับ ยี่สิบเลย สี่สิบเลย ขุด เดี๋ยวจะเป็นปัญหาในการขุดก้อนนี้ไหมเนี่ย ขุดครับ ขุดเลยครับ ขุดฮะ ขุดฮะ โอเค ผมต่อขึ้นมาให้ อ้าว ขุดเลยครับ โอ้โอ้ โอ้ วับ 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 นี่ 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 วับ นี่ วับ นี่ ขุดครับ ขุดครับ ขุดเลยครับ บึ๊บ โอเค ก็เป้าหมายต่อไป ฐานตรงนี้ เอาให้หมด เอาให้หมด เอาให้หมดครับ อย่าให้เหลือ เฮ้ย ข้างล่างเป็นรังมดว่ะ เฮ้ย โอ้ เดี๋ยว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 ทุกคนกลับ กลับ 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 กลับเลย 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 กลับ เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้ now โอ้โห เดี๋ยวก่อนนะ เอาไงดีวะ โอ้ มดแม่งกัดสัตว์ทุกอย่างเลยอะ ผมว่าค่อยๆฆ่ามันดีกว่าไหม เป่าแต่แม่งเลย เป่าแต่แม่งตรงนี้แหละมา เออ สู้เลย ค่อยๆเรียกออกมาทีละตัวนะครับ เนี่ย ค่อยๆฆ่ามัน เออ ค่อยๆฆ่ามันไป เดี๋ยวดิ วาร์ป วาร์ปอย่าหมดดิ ขุดดิครับ ขุด เออ ไม่เป่าแต่แล้ว ขุด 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 เออ มาก็ฆ่า ค่อยๆ ค่อยๆ ทีละนิด ทีละนิด เออ มาก็ฆ่า มาก็ฆ่า ไหวเปล่าวะ เอาดิ เป่าแต่ลบแล้วอ่ะ เอาดิ เอาดิ เออ บวก บวก บวกเลย บวก เปิดวาร์ปตรงนี้ด้วย เอ้า บวก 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 เรียบร้อย เหลือไหนวะ เอาแตกดิ มันยังไม่แตกอ่ะ เหลือไหนอีกอ่ะ เอานี่ไง นี่ไง ละลานคนอื่นเหรอ ละลานคนอื่นเหรอ โอเค เรียบร้อย หมดใช่ไหม หมด ต่อมาเอาถ่าน เราต้องเป็นคนเอาถ่านนะครับ ถ้าเราไม่เอาถ่านเนี่ย มันจะไม่ดีเลย ตรงนี้มีอะไร ไม่มี เป็นแค่ถ้ำโล่งๆ ไม่ได้มีนัยยะสำคัญใดๆทั้งสิ้น ลงมา ขุดตรงนี้ โอ้ เดี๋ยวเราจะ part หน้าแล้วกันเนาะ part หน้าเดี๋ยวเรามาหาทางหลอยเข้าตรงนี้ดีกว่า รู้จักหลอยไหมครับ หลอย หลอยเข้า ลอง ลองพยายามหาทางฆ่ามันดูดีกว่า เอ้ย หรือถ้ามันมีตัวเดียวก็น่าจะไม่ยากเนาะ โอเค เดี๋ยวขุด ขุดตรงนี้หมดนะ แล้วเดี๋ยวไปเจอกัน part หน้าดีกว่า ตอนนี้ก็ ยี่สิบเก้า นาทีละ บึ๊บ ก้อนสุดท้าย ก่อนจะลาจากกัน อืม บึ๊บ ปึ๊บ ปุ๊บ เอื้อ ตก อุ้ย ข้างล่าง เริ่มเจอซิลิคอนละ ไม่ใช่ หรือไทเทเนียม หรือแร่หอยแมวอะไรก็ไม่รู้แหละ ช่างมันเถอะ เอ็งลงมาทำไมเนี่ย กลับเข้าบ้าน จะลงมาทำไม เข้าบ้านครับ โอเค ทุกคนเข้าบ้านเรียบร้อย ก็แค่นี้ก็แล้วกัน เดี๋ยวค่อย เดี๋ยวค่อยขุดข้างหน้าเนาะ อู้ ต้นไม้งอกเต็มเลยอะ อู้แจ่มว่ะ แต่มันติดแค่สองบล็อกเอง ทำไงดี ช่างมันแล้วกัน โอเคครับ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกัน part หน้าเกมหน้าเนาะ อย่าลืมนะครับ เล่นเกมให้สนุก มีความสุขอยู่กับเกมที่เราเล่นนะครับ แล้วก็ให้มันนอนกัน ถ้าเกิดเกมที่เราเล่นมันสนุกเนี่ย อย่าลืมชวนเพื่อนมาเล่นกับเราเยอะๆ เขาจะได้มีความสุขเหมือนๆกับเรานะครับ โอเค เรียบร้อยละ ไว้เจอกัน part หน้าเกมหน้า สำหรับ part นี้ก็ลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย